สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Nam is happy นะคะ แล้วก็สวัสดีวันอังคารด้วยนะคะ เราอัปโหลดทุกๆวันอังคารเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวเซรั่ม4ตัวที่เคยใช้ให้ดูกันค่ะ ก็ส่วนตัวนี้เป็นคนที่หน้ามันมากนะคะ แล้วก็สิวขึ้นง่ายด้วย ดังนั้นเนี่ย เซรั่มเนี่ยคือเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะค่อนข้างบางนะคะทำให้มันค่อนข้างซึมซาบเร็ว แล้วก็ทำให้หน้าไม่มัน แล้วก็สิวขึ้นยากด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมาให้ดูกันนะคะว่าเซรั่ม4ตัวที่ชอบเนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วมีข้อแตกต่างยังไงบ้างนะคะ จะขอเริ่มจากตัวที่ถูกที่สุดนะคะ ตัวที่ถูกที่สุดก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มวิตามินซีนะคะของ Cute Press Super Strength นะคะ 10% vitamin C Booster Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้ซื้อมาเนี่ยคือเนื่องจากว่าไปอ่านรีวิวของปูเป้โซสวีทมานะคะ แล้วเขาบอกว่าดีมากด้วยราคาที่แบบไม่แพงเลยนะคะ ตัวที่ซื้อมาซื้อตอนที่ลดราคา 40% หรือ 50% อะไรสักอย่าง เหลืออยู่ประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ ราคาเต็มก็คือรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 600 บาทนะคะ ซึ่ง ราคาลดแล้วเนี่ย แล้วก็ราคายังไม่ได้ลดแล้วเนี่ยคือถูกที่สุดนะคะ ในจำนวนทุกตัวที่เอามาให้ดูในครั้งนี้นะคะ ข้อดีของตัวนี้คืออะไรนะคะ คือว่าเป็นตัวที่ได้ผลในเรื่องของความขาวขึ้นมากที่สุดในทุกตัวที่เอามาให้ดูกันนะคะ ก็คือว่า เป็นตัวที่ ซึมเร็วด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ทำให้เราสิวขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวที่เห็นชัดมากที่สุดเนี่ยก็คือในเรื่องของความขาวนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความใสของผิวอะค่ะ คือตัวนี้นำโด่งชนะตัวอื่นมากๆเลยนะคะ ตัวที่2นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของเซรั่มนะคะของ Fraccora นะคะ YT นะคะ ซึ่งเซรั่มอันนี้เนี่ยก็คือซื้อมาจากวัตสันนะคะ ช่วงที่มีโปรซื้อ1แถม1นะคะ ราคาก็คือจะอยู่ที่ประมาณ2ขวด800 บาทนะคะ ขวดหนึ่งก็ตกประมาณ400 บาท แต่ซึ่งมันมีโปรตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเราก็คือไม่ควรจะซื้อช่วงที่ไม่มีโปรเนาะ เซรั่มอันนี้นี่คือทำมาจากรกหมูนะคะ อันที่ได้มาจากอันนี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะคะ ก็คือจะได้ในเรื่องของความใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ในเรื่องของความใสมากที่สุดในทุกๆตัวนะคะ คือจะมีความรู้สึกว่าหน้ามันจะใสบริ้งขึ้นมาจากภายใน แต่ไม่ขาวนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่ซึมซาบเร็วมากที่สุดในจำนวนทุกๆตัวนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะเหมือนกับซึมแบบวืดไปเลย เหมือนเป็นน้ำใสๆเลยอะค่ะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือจะมีกลิ่นคาวนิดนึง แล้วก็ขวดเล็กมาก ขวดหนึ่งแบบ 15 มิล ใช้ 2 อาทิตย์ก็หมดแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบปริมาณนะคะกับ ราคาเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันแอบค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ต่อเนาะ แต่ว่าถ้าในอนาคตถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะใช้อะไรนะคะ ก็อาจจะย้อนกลับไปใช้อีก <laughs> นะคะ ก็คือเป็นตัวที่ชอบมากๆนะคะ ในเรื่องของความใสนะคะ แล้วก็การซึมซาบเร็วค่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัว Innisfree นะคะ The Green Tea Seed Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยซื้อมาด้วยราคาประมาณพันต้นๆนะคะ ซื้อมาจากร้าน Innisfree ที่สยามสแควร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของตัวนี้เนี่ยคือถ้าเปรียบเทียบกับทุกๆตัวเนี่ยคือชอบตัวนี้น้อยที่สุดนะคะ เป็นเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ใช้มามันไม่ช่วยอะไรนอกเหนือจากความชุ่มชื้นนะคะ แอบเสียใจนิดนึงเหมือนกันเนาะ คือ ซึมซาบเร็วนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้น แต่ว่าเรื่องความขาวก็ไม่เห็น เรื่องความใสก็ไม่ค่อยชัดนะคะ เรื่องความแข็งแรงของผิวมันก็ไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้เนี่ยคือว่าก่อนซื้อเนี่ยไป search อินเทอร์เน็ตมา แล้วก็มาค้นพบว่าแทบจะไม่มีใครแพ้ตัวนี้เลยอะค่ะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายๆจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องการอะไรมากแค่ขอบำรุงให้ชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่าส่วนตัวก็คงไม่ซื้อมาใช้อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่เห็นประโยชน์อะไรอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ข้อดีกันหนึ่งก็คือกลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นแบบออกชาเขียวชาเขียวเนาะ ตัวนี้พันต้นๆบอกอย่าง <laughs> ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นเซรั่มที่ปัจจุบันใช้อยู่นะคะ ก็คือ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ในจำนวนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยตัวนี้แพงที่สุดนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณเกือบๆ 3,000 นะคะ ซื้อมาจาก Duty Free ด้วยนะคะ ขวด 50 มิลเนาะ ก็ตัวนี้เนี่ยข้อดีของตัวนี้ที่นำหน้าตัวอื่นเลยเนี่ยคือทำให้มีความรู้สึกว่าผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวดีมากๆนะคะ ก็คือเวลาที่เรากดสิวหรืออะไรเงี้ย คือใช้ตัวนี้ไปตื่นมาอีกวันหนึ่งเนี่ยรอยสิวแบบไม่เห็นเลยนะคะ และอีกอันนึงก็คือมีความรู้สึกว่าเป็นตัวที่ช่วยเรื่องริ้วรอยได้ดีมากที่สุดนะคะ เพราะให้ความรู้สึกหน้าแน่นที่สุดนะคะ แต่ข้อเสียก็คือไม่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของความขาวเลยนะคะ ใสอะใสขึ้นแต่ไม่ขาวเลย แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับตัว Fraccora ใสกว่าด้วยนะคะ แต่ว่าก็มันเหมือนกับเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วยในระยะยาวนะคะ ในเรื่องของริ้วรอยหรืออะไรต่างๆ หรือว่าอาจจะเหมาะกับคนที่ผิวแบบค่อนข้างมีริ้วรอยแล้วเราไม่ได้มีเยอะมาก มันก็เลยอาจจะยังไม่เห็นผลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดพูดในเรื่องของความแข็งแรงของผิวเนี่ยคือให้ตัวนี้อันดับหนึ่งนะคะ ดังนั้นสรุปนะคะก็คือว่า ถ้างบน้อยนะคะ และต้องการความขาวก็คือจะเป็น Cute press vitamin C นะคะ ถ้า งบขึ้นมานิดนึงนะคะ และต้องการความใสนะคะ แล้วก็ไม่มันนะคะ ก็คือเป็น Fraccora นะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเริ่มมีริ้วรอยนะคะ อยากป้องกันริ้วรอย อยากให้ผิวแข็งแรงขึ้นจากภายในนะคะ ไม่ได้ต้องการความขาวอะไร ก็จะเป็นตัว Estee Lauder ซึ่งแพงที่สุดนะคะ ส่วนตัว Innisfree ก็สำหรับคนที่กลัวสิวขึ้นมาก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 จริงๆนะคะ ก็เท่าที่ search มาก็ไม่แทบจะไม่เห็นใครสิวขึ้น แต่ว่าตัวอื่นก็แบบมีคนแบบแพ้บ้างนะคะ แต่ว่าส่วนตัวไม่แพ้ก็โชคดีไปนะคะ ก็วันนี้ก็ มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันวันอังคารหน้าค่ะ บ๊ายบาย